นะพี่
เคารพ
ฉันสงสารน้องอัศนีจริงๆเลย แต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อหญิงตัดสินใจไปแล้ว พี่ว่า
เพคะ
นะ
หญิงองค์หญิงอย่าไปคิดมากเลยเพคะผมฉันว่าองค์หญิงพักผ่อนเถอะนะเพคะ
นี่ก็ดึกมากแล้วเธอเข้าพักผ่อนเถอะนะพรุ่งนี้เราค่อยออกเดินทางกัน
งั้นหม่อมฉันทูลลานะเพคะ
มาเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
มนุษย์ปุถุชนทุกคนเกิดมา ใครบ้างที่จะไม่เห็นแก่ตัว <laughs> เช่นเดียวกับฉันขุนวินาศ พรุ่งนี้หลานราชมานพจะแต่งงาน ต้องการทองหนึ่งหีบเพื่อเป็นของกำนันในวันแต่งงานพรุ่งนี้ <laughs> ไอ้หนุ่มน้อย ทองหีบนี้ ในเมื่อไม่มีใครต้องการ งั้นกูขุนวินาศขอแล้วกันไว้
ไปแล้วครับ
เฮ้ย ชาติชั่ว
คุณโจรกฤษณะมาแทนที่
ใจเย็นก่อน
นี่ท่านเป็นใครเนี่ยฮะ เข้ามาที่นี่ได้ยังไง
เรานามว่าขุนโจรกฤษณะ
ไอ้คนปล้นจริงซะนะ วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้วางไง
เดี๋ยว อย่าเพิ่งแทงนะ
ที่ทองฉันหายนี่
วางแล้ว
แกขโมยทองฉันไปใช่ไหม
บ้าแล้วไอ้หนุ่มน้อย ขโมยเนี่ยมันหนีไปแล้วฉันจะมาช่วยเจ้า
ไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันบอกให้คืนทองเลย
เราไม่ได้ออกไป บอกไม่มีไง
จะคืนไม่คืนนะ
ก็บอกไม่มีจะคืนได้ยังไงเล่า
อ๋อ ไม่คืนอย่างนั้นเหรอมันตาย
หวังจะเอาชีวิตครับนี่ อ๋อ รู้จักขุนโจรตัวนี้น้อยไปหน่อยแล้ว
โอ้ย
ไม่ได้แอมหรอก
นี่ครับ
จะจูบเด็กก็จูบไม่ได้ ต้องมาจุ๊บกัน
ยัง
ทำไมอ่ะ
ไม่กลัวติดคุกเหรอฮะ
อุ้ยไม่เคยติดมาแล้วเลยหรอ นี่ จำเอาไว้นะอย่าเล่นกับเทพขุนโจรกฤษณะฉันไปก่อนแต่แก้มหอมเหมือนกัน <laughs> ไปแล้ว
ร่างขุนโจรกฤษณะหายไป
แล้ว
กลับกลาย